นะฮะตอนนี้ไปก็จะเป็นส่วนของที่เป็นเด็กคนหนึ่งซึ่งเติบโตจากกาฬสินธุ์ และมีความฝันว่าวันหนึ่งจะต้องเป็นนายสัตวแพทย์ ก็ตั้งใจเรียนหนังสือสอบจนติด
ค่ะ
แล้วก็ติดเสร็จปุ๊บอะไรต่อล่ะ ก็อยากเปิดคลินิกไง อยากเปิดโรงพยาบาลสัตว์ไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเครียดล่ะ อะไรต่ออีก ก็มาเลี้ยงควายดีไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่คือที่มาของวิทยากรท่านต่อไป เป็นนายสัตวแพทย์ครับอ่ะเรียนเชิญครับ คุณหมอโก้ นายสัตวแพทย์ทรงศักดิ์ใจขานฮะ สัตวแพทย์เกี่ยวอะไรกับปศุสัตว์ตรงๆ แล้วคนเลี้ยงควายจะต้องระวังอะไรบ้างครับ คุณหมอฮะ เชิญครับ
ครับก็ แนะนำตัวก่อนนะครับก็อาจจะได้เจอน้องๆมาแล้วสัก สองสามวันที่แล้วนะครับถ้าใครผ่านมาในงาน ผมก็มาเตรียมงานด้วยนะครับผมก็นายสัตวแพทย์ทรงศักดิ์ใจทานนะครับหรือหมอโก้นะครับปัจจุบันก็เป็น เจ้าของหรือผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ขวัญใจสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็เป็นประธานเครือข่ายกลุ่มคนเลี้ยงควายลุ่มน้ำเปล่านะครับ วันนี้ก็ดีใจครับดีใจที่ ปกติก็จะขึ้นเป็นพิธีกรบนเวทีกับท่านอาจารย์ดรต๋องนะครับแต่วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเป็นหนึ่งในคนที่มาร่วมเสวนาในครั้งนี้นะครับก็ วันนี้ได้เหมือนได้หัวข้อที่แบบเกี่ยวกับโรค ที่เฝ้าควรระวังในควายนะครับก็ ที่จริงอะครับ การที่เราจะเลี้ยงควายนะครับควายเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะมันก็มีเกิดแก่เจ็บตายมีป่วยเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเลี้ยงให้มันยั่งยืนหรือเราอยากจะเลี้ยงให้ประสบความสำเร็จหรือเราจะมองไปถึงการส่งออกควายไปยังต่างประเทศนะครับหรือเราอยากพัฒนาควายพันธุกรรมดีสวยๆขึ้นมาประกวดได้แชมป์ได้ขายหลายล้านแต่สิ่งที่เราควรมองอีกอย่างหนึ่งคือเป็นพื้นฐานเลยนะครับก็คือเรื่องโรค พวกนี้ยังไงมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็จะมาฟังว่าจะทำยังไงเพื่อไม่ให้มันมันมีโรคพวกนี้แล้วก็จะได้แข็งแรงแล้วก็วันนี้ก็น้องๆที่มาฟังก็จะเป็นน้องๆสาขาสัตวศาสตร์เนาะแล้วก็วีทีใช่ไหมครับ พี่ก็น่าจะ อธิบายได้ง่ายขึ้นครับปกติพี่ไป สอนไปบรรยายหรือไปสอนเรื่องโรคกับเด็ก สัตวแพทย์พี่ก็ใช้เวลา โรคละวันหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีวันนี้ก็สิบนาทีเดี๋ยวจะพูดคร่าวๆแต่ถ้าอยากจะฟังละเอียดก็เดี๋ยวไปฟังบนเวทีอีกครั้งนะครับสามวัน วันนี้ช่วงบ่ายก็อาจจะมีแทรกความรู้เกี่ยวกับโรคด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบนะครับ น้องๆรู้จักโรคอะไรบ้างระบาดที่สำคัญในควาย ช่วงนี้มีโรคอะไรระบาดรู้ไหมต้องรู้ครับเด็กสัตวศาสตร์ต้องรู้แหละกับวิธี ช่วงนี้มันเป็นหน้าหน้าฝนนะครับกำลังหน้าฝนหน้าเก็บเกี่ยวโรคที่มีการระบาดแล้วที่มันสำคัญ ที่พอควายเป็นแล้วอัตราการตายมันค่อนข้างสูงก็คือโรคคอบวมเนาะรู้จักคอบวมกันเนาะ คอบวมนะครับหรืออ่า hemorrhagic septicemia นะครับก็เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อ ไวรัสหรือแบคทีเรีย แบคทีเรียนะครับเป็นเชื้อเกิดที่แบคทีเรียที่มีชื่อว่า Pasteurella multocida ที่ต้องพูดโรคนี้เพราะว่าล่าสุดมีฟาร์มฟาร์มหนึ่ง ก็เป็นฟาร์มดังนั่นแหละก็โทรมาปรึกษาพี่นะครับว่า ตอนนี้มีควายตายสองตัว ราคาหลายแสนเลย แล้วก็ให้หมอมาตรวจบอกว่าเป็น คอบวมนะครับเอาไปตรวจแล้วเป็นคอบวม แกก็เลยบอกว่าคำถามแรกที่แกถามพี่ มันเป็นโรคมันเป็นโรคติดต่อไหมนะครับผมก็เลยว่ามันเป็นโรคติดต่อนะครับ แล้วก็ จะทำยังไงกับส่วนที่เหลือนะครับเพราะฉะนั้น ผมบอกว่าช่วงนี้หน้าฝนคอบวมจะระบาดนะครับคอบวมเชื้อแบคทีเรียตัวนี้มันติดต่อโดยการสัมผัสโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกเนาะน้ำมูกของควายน้ำลายนะครับฉี่อึอย่างเงี้ยครับการสัมผัสโดย connection โดยตรงมันก็จะทำให้สามารถติดเชื้อนี้ได้นะครับถ้าสมมุตินะครับตามปกติแล้วถ้ามีฟาร์มระบาดในพื้นที่ของเราเนาะ มันก็ไปเราต้องแจ้งปศุสัตว์แล้วก็เขาจะประกาศเป็นพื้นที่โรคระบาดก็ประมาณรัศมีห้ากิโลเมตรอะไรประมาณนี้ครับก็คือคอบวมนะครับพอติดมาแล้วนะครับอย่างที่พี่บอกว่าอัตราการเสียชีวิตมันสูงเนาะมันก็จะมีอาการก็คือซึม เบื่ออาหารนะครับไม่กินหญ้าแหละซึมยืน อ่าบางตัวนะส่วนมากที่เจอ ป่วยตอนเช้าเริ่มซึมตอนเช้าแล้วไปตายตอนเย็น ตรงนี้ค่อนข้างรุนแรงนะครับ พวกนี้ ที่เขาเรียกว่าคอบวมเนาะเพราะว่าเชื้อแบคทีเรียตัวนี้พอมันติดเชื้อเข้าไปมันจะ ไปเล่นงานที่แบบพวกระบบต่อมน้ำเหลืองด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้มีภาวะ ก่อนตายครับมีภาวะคอบวมนะครับหายใจลำบากเนาะมีบางตัวมีหน้าบวมแล้วก็มีหน้าอกบวมหน้าอกหน้าอกควายหน้าอกวัวก็คือตรงที่ ที่เหนียงคอครับ เราก็จะเห็นอยู่เวลาเห็นควายมาตรงนั้นมันจะบวมแล้วก็ทำให้เสียชีวิตบางตัวถ้าผ่าซากออกมาก็จะเห็นจุดเลือดออกตามอวัยวะสำคัญอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าป่วยแล้วนะครับถ้าตรวจเจอถ้ามีตัวไหนตายในฟาร์มหรือป่วยเจอสิ่งที่เราควรทำหรือพี่เชื่อว่าน้องๆจบไปหลายคนจะได้ไปเป็น สัตวบาลประจำฟาร์มใช่ไหมต้องไปอยู่ฟาร์มวัวฟาร์มควายเนาะ อ่าพี่เชื่อหรือบางคนก็ ต้องทำงานเกี่ยวกับอันนี้อยู่แล้วแล้วพี่เชื่อว่าทุกคนต้องเจอ พอเจอแล้วนะครับ อ่าสิ่งที่เราควรทำก็คือแนะนำเกษตรกรหรือเจ้าของฟาร์มให้แยกออก ให้แยกออกเอาตัวที่ยังไม่ป่วยหรือยังไม่มีอาการให้แยกออกออกจากพื้นที่ให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ นะครับ ให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็กำจัดตัวที่ตายก็คือฝัง ฝังดินเลยให้ลึก รัศมีจากผิวดินลงไป หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับให้ฝังให้ลึกที่สุดเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นโรคระบาดนะครับโรคนี้สำคัญ ส่วนถ้ามันเจอแล้วตัวที่ตาย ส่วนมากคอบวมถ้าตัวไหนมีอาการแล้วมันเอาไม่ค่อยอยู่ พี่บอกเลยว่ารักษาไม่ค่อยอยู่แต่ถ้าสมมุติมีตัวนี้มันป่วยแสดงอาการแล้วนะครับแต่ตัวที่เหลือมันยังไม่แสดงอาการแต่มันมีโอกาสการติดค่อนข้างสูงถ้าตัวหนึ่งเป็นในในฝูงถ้ามีสิบตัวถ้าตัวหนึ่งเป็นตัวที่สองเป็นตัวที่เหลือมีโอกาสติดสูงมาก เพราะมันอยู่ด้วยกันแล้วจะมีกินด้วยกันกินน้ำด้วยกันบางทีก็ลงบ่อแล้วควายชอบไปลงเล่นน้ำด้วยกันเนี่ยมันก็มีโอกาสติดสูงเนี่ย เคสที่พี่เคยเจอก็มีเคสหนึ่งที่ฟาร์มแห่งหนึ่งก็ป่วยเป็นคอบวมที่สารคามตอนพี่ไปรักษาให้ที่สารคามตายสองตัวนะครับส่วนตัวที่เหลือยังไม่มีอาการ ยังไม่มีอาการเลยเราก็รู้ว่ามันเป็นเชื้อแบคทีเรียแกรมลบเนาะ พี่ก็จัดเลยจัดยาฆ่าเชื้อให้ตัวที่ยังไม่แสดงอาการ นะครับพี่ก็จัดพวก เพนเนสเตปรู้จักเพนเนสเตปอยู่เนาะ น่าจะรู้จักยานี้พี่ก็ฉีดให้เลย บางบางทีพี่ก็จะตัวพี่ก็ใช้พวกอะม็อกซี่คาบหรือไซนูล็อกนะครับ พี่ก็ใช้เพนเนฟาร์มนั้นนะพี่ใช้เพนเนสเตปฉีดทุกตัวแม่แกก็ถามเนี่ยตัวนี้มันท้องนะ มันท้องหมอจะฉีดด้วยเหรอผมก็บอกว่าแม่ เวลาโรคมันมามันไม่มันไม่ได้บอกว่าเอ้ยอันนี้ควายตัวนี้ท้องโรคมันไม่เข้านะไม่ป่วยนะท้องอยู่มันไม่ได้สนใจนะว่าจะท้องไม่ท้องคุณเลือกเอาว่าคุณอยากจะได้ลูกในท้องกับตัวแม่มันจะตายทั้งคอกคุณเลือกเอาพี่ก็เลยแนะนำพี่ก็เลยลองอัด อัดเพนเนสเตปเข้าทุกตัว ก็ให้สัตวบาลแนะนำสัตวบาลในฟาร์มฉีดวันเว้นวันทุกวันตอนนั้นน่าจะเจ็ดเข็มวันเว้นวัน แล้วก็ฟาร์มนั้นก็รู้สึกว่า หลังจากนั้นก็ที่เหลือไม่แสดงอาการป่วยให้เห็นนะก็ตายแค่สองตัวแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งเคยเจอน่าจะเป็นเคสของรุ่นพี่ของเรา ที่จบจากนี่แหละไป แล้วน้องเขาไปฉีดยาควายให้ลูกค้า เหมือนลูกค้าบอกว่ามันตอนเช้ามันซึม มันซึมแล้วก็ให้หมอน้องหมอไปไปฉีดยาให้ แล้วตอนเย็นมันตาย ตอนนั้นลูกค้าไม่ยอมเพราะควายตัวนี้ซื้อมาสามแสนยังไงก็ไม่ยอมก็จะโทษหมอว่าเป็นเพราะยาหมอ เป็นเพราะยาหมอทำให้ตายนะครับแล้วสุดท้ายพี่ก็คุยแล้วก็แนะนำน้องเขาว่า ว่า จะต้องส่งตรวจนะแจ้งบริษัทแล้วส่งตรวจสุดท้าย แกยังไงก็ไม่ยอมเจ้าของก็จะฟ้องจะไปแจ้งตำรวจทุกอย่าง แล้วสุดท้ายพอไปส่งตรวจเคสนี้มันเป็นคอบวมนะครับ มันก็เลยแบบจบด้วยการเออโอเค ขอโทษกัน แล้วก็แกก็ให้พี่เข้าไปดูตัวที่เหลือที่ฟาร์ม พี่ก็ทำเหมือนเดิมแหละ ก็โอเคมันยังไม่แสดงอาการนะ แต่พี่ก็ว่ามันก็ connection กันมันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สอบถามประวัติ ก็ยังอาจจะยังไม่เคยทำวัคซีนนี่ครับ ก็เลยจัดยาเลยเหมือนที่พี่บอกทำเหมือนเคสแรก ก็ให้ ถ้าตอนนั้นมีไซโนล็อกก็จะให้พวกไซโนล็อกหรือม็อกซี่คาบเนี่ยครับ ถ้ามีอ่าเพนเอสเตปง่ายๆ หาซื้อง่ายก็ใช้เพนเอสเตปนะครับ อ่าที่สำคัญนะ เราจะต้องแนะนำ อ่า เกษตรกรเจ้าของฟาร์มนะครับ ว่าโรคพวกนี้อย่างที่บอกว่าถ้าป่วยแล้วอัตราการตายมันสูงนะครับ ที่สำคัญที่สุด เราจะต้องแนะนำเขาทำวัคซีน นะครับ วัคซีนมีที่กรมปศุสัตว์นะครับ เราสามารถไปขอได้ที่ปศุสัตว์อำเภอนะครับ ใครที่เลี้ยงควายแนะนำเกษตรกรเลยให้ไปขอได้ที่ปศุสัตว์อำเภอ มันมีมีมีอยู่แล้วครับ เราก็ไปแจ้งว่ามีควายกี่ตัววัวกี่ตัว แล้วก็มาฉีด เราสามารถฉีดได้ตั้งแต่ควายอายุสี่เดือนขึ้นนะครับสี่เดือนขึ้นเราก็สามารถกระตุ้นวัคซีนตัวนี้ได้แล้ว และพี่ยังยืนยันนะว่าณตอนนี้นะครับ ควายที่ท้องสามารถกระตุ้นวัคซีนตัวนี้ได้นะครับ ไม่ได้มีผลตัวต่อตัวอ่อน แต่ถ้าเป็นวัคซีนยุคก่อนอ่ะมันมี มันมีฉีดแล้วก็มันก็จะมีรายงานแหละ มี case report ว่าฉีดแล้วก็ทำให้ควายแท้งนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้เหมือนวัคซีนโควิดอ่ะ เห็นไหมมีหลายยี่ห้อใช่ไหมสมัยนั้นอ่ะ เราก็ไม่อยากฉีดยี่ห้อแบบแรกๆที่เข้ามาอย่างเงี้ยซิโนแวคไม่อยากฉีด แต่ทุกวันนี้ก็มีไฟเซอร์มีอะไรเข้ามา วัคซีนควายเหมือนกัน วัคซีนวัวเหมือนกัน เขาก็จะพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเขารู้ว่าโอเค วัคซีนถ้าฉีดแล้วทำให้แท้ง เขาก็จะพัฒนามาเรื่อยบริษัทก็จะนำเข้าที่แบบ ไม่ได้มีผลต่อตัวอ่อน เพราะนั้น สามารถทำวัคซีนได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ทำปีละสองครั้งทุกหกเดือน ก็แนะนำวางโปรแกรมวัคซีนเอานะครับ แล้วก็ ถ้าควายพร้อมก็สามารถทำได้ที่พี่บอก ก็ขอแค่เอาเข้าซองดีๆ แล้วก็ค่อยๆฉีด ไม่ต้องฉีดรุนแรง เพราะพวกนี้ถ้าจะแท้งก็แท้งกรณีเดียวคือ กระโดดโลดเต้น ก็ฉีดแล้วก็โดดคอกฉีดแล้วก็โดดเนี่ยโอเคครับแท้งแน่นอน นะครับ ส่วนโรคอื่นที่ควรเฝ้าระวังอีกทีก็ถ้าเป็นหน้าหนาวเนาะก็จะมีปากเท้าเปื่อยใช่ไหม เอฟ เอ็ม ดี ปากเท้าเปื่อยเนี่ย ส่วนมากเด็กๆบางคนจะชอบเข้าใจผิดว่าเป็นโรคเดียวกันกับปากเท้าเปื่อยในคนนะครับ แต่ที่จริงมันคนละโรคครับแค่มันชื่อเหมือนกันแล้วคนละเชื้อด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นโรคที่ควรเฝ้าระวังเนาะ มันเวลาน้อยนะ เดี๋ยวไปฟังละเอียดอีกทีอยู่บนเวทีแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกโรคหนึ่งที่ ทำให้ควายดังหลายตัวเสียชีวิตนะครับ ในวงการบ้านเราก็คือ ถ้าเป็นในวัวมันจะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นในควายก็อาจจะรุนแรงก็คือไข้ขาแข็ง ใช่ไหม หรือไข้สามวัน นะครับ เดี๋ยวโรคนี้พี่ก็จะ ไปพูดอีกทีอยู่บนเวทีแล้วกันนะครับ เพราะวันนี้เวลาน้อย แล้วก็อีกโรคหนึ่ง ที่สำคัญนะครับ ก็คือภัยเงียบ อันนี้อาจารย์ต๋องจะรู้จักโรคนี้ดี โรคพยาธิเม็ดเลือดในควายนะครับ อันนี้ก็ ไปฟังบนเวทีอีกทีแล้วกันเพราะเวลาของผมหมดแล้วนะครับ เพราะปกติผมไปสอนนักอย่างที่บอกไปสอนนักศึกษาสัตวแพทย์ ผมใช้เวลาโรคแล้วเป็นชั่วโมง ก็คุยคุยคุยกับน้องเขาก็เป็นชั่วโมงอย่างนี้ครับ โอเคครับผม
ค่ะ ข